ค่ะจากคำถามที่ว่านะคะทำไม MX Protein เนี่ยเหมาะกับผู้ป่วยนะคะต้องบอกว่า MX Protein หรือโปรตีนจากพืชเนี่ยเหมาะสำหรับในการที่จะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เสริมให้กับผู้ป่วยค่ะเนื่องจากว่านะคะอันดับแรกเลยผู้ป่วยนะคะต้องการโปรตีนในการที่จะไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะดังนั้นได้จากอาหารอย่างเดียวอาหารหลักคงไม่เพียงพอและที่สำคัญเลยถ้าอาหารหลักของผู้ป่วยนะคะเป็นโปรตีนจากเนื้อโดยเฉพาะเนื้อแดงหรือจากนมเนี่ยมักจะมีปริมาณไขมันหรือคอเลสเตอรอลค่อนข้างสูงค่ะซึ่งไม่ดีต่อผู้ป่วยต่างๆอย่างเช่นผู้ป่วยโรค เอ็น ซี ดี นะคะหรือโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรังก็คือโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจนะคะโรคหลอดเลือดโรคมะเร็งในกลุ่มนี้ค่ะนะคะการรับประทานโปรตีนจากเนื้อแดงอาจจะไม่เหมาะกับผู้ป่วยนักนะคะดังนั้นการเปลี่ยนมาเป็นโปรตีนจากพืชเนี่ยก็จะทำให้เสริมสร้างส่วนที่สึกหรอแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลลดไขมันลดโอกาสการเกิดโรคต่างๆเพิ่มเติมนะคะอันนี้อ้างอิงจากสมาคมโรคหัวใจของสหรัฐอเมริกานะคะหรือว่า American Heart Association ค่ะได้ตีพิมพ์เมื่อปี สองพันยี่สิบ นะคะเขาบอกว่านะคะผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจในอายุเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบ ปีทำการทดลองในคนประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน คนค่ะนะคะเขาได้ผลออกมาว่าเพียงแค่เปลี่ยนโปรตีนจากเนื้อแดงนะคะหนึ่งมื้อเท่านั้นค่ะต่อวันนะคะเป็นโปรตีนจากพืชจากธัญพืชนะคะลดโอกาสการเกิดโรคหัวใจได้ถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันแล้วก็มีการวิจัยนะคะเพิ่มเติมในเรื่องของโรคมะเร็งค่ะเขาบอกว่านะคะถ้าเรากินเนื้อแดงเยอะๆเนี่ยวันหนึ่งหนึ่งขีดเนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสการเสี่ยงการเป็นโรคมะเร็งหลายเปอร์เซ็นต์ด้วยกันค่ะดังนั้นนะคะการเปลี่ยนโปรตีนเนื้อแดงหรือโปรตีนจากนมเนี่ยมาเป็นโปรตีนจากพืชก็จะช่วยทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ลดโอกาสการเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่างๆเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างเลยนะคะผู้ป่วยค่ะนะคะบางครั้งป่วยเยอะนะคะหรือสูงอายุด้วยป่วยติดเตียง ต้องการโปรตีนมากกว่าคนปกติค่ะนะคะคนปกตินะคะอย่างเช่นโอหรือว่าคนแข็งแรงทั่วๆไปเนี่ยก็มักจะต้องการโปรตีนปกติประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันค่ะแต่ผู้ป่วยติดเตียงนะคะต้องการประมาณ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมต่อวันดังนั้นผู้ป่วยติดเตียงก็มักจะรับประทานอาหารได้น้อยอยู่แล้วนะคะการรับประทานโปรตีนจากพืชเสริมเข้าไปก็จะเป็นตัวที่ย่อยง่ายนะคะดูดซึมไวแล้วก็รับประทานง่ายด้วยค่ะก็จะทำให้เราได้รับโปรตีนที่เพียงพอแล้วก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอแล้วก็จะทำให้แผลกดทับต่างๆเนี่ยหายได้เร็วขึ้นด้วยนะคะดังนั้นค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีที่ทำให้ผู้ป่วยได้รับโปรตีนแล้วก็ไร้คอเลสเตอรอลแล้วก็ไขไขมันต่ำด้วยนะคะ มีหลายๆคนถามนะคะว่าเอ๊ะแล้วถ้าเรากินผลิตภัณฑ์เป็น plant based protein หรือโปรตีนจากพืชเนี่ยจะได้กรดอะมิโนหรือได้โปรตีนครบถ้วนเหมือนกับที่เรากินผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์หรือนมหรือเปล่านะคะต้องบอกว่านะคะถ้าเรากินธัญพืชที่หลากหลายค่ะนะคะผลิตภัณฑ์จากพืชที่หลากหลายเนี่ยเราจะได้กรดอะมิโนครบทุกชนิดแน่นอนโดยเฉพาะกรดอะมิโนที่จำเป็นทั้งเก้าชนิดค่ะนะคะอย่างนั้นมีอะไรบ้างอันดับแรกเลยถั่วที่มีค่อนข้างครบเลยนะคะก็คือถั่วพีหรือถั่วลันเตานะคะอันนี้มีกรดอะมิโนนะคะที่จำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเลยค่ะแล้วก็ถั่วเหลืองก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้งเก้าชนิดเช่นกันนะคะแล้วถั่วพีและถั่วเหลืองค่ะนะก็จะมีค่ากรดอะมิโนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่า B C A A หรือ Branch Chain Amino Acid เนี่ยทั้งสามตัวครบถ้วนเลยและอยู่ในปริมาณที่สูงด้วยนะคะ Branch Chain Amino Acid หรือ บี ซี เอ เอ คืออะไรนะคะเป็นกลุ่มของกรดอะมิโนที่ช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อค่ะนะตัวนี้เน้นเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะแล้วคนที่เป็นคนที่ออกกำลังกายแล้วกันนะคะอยากที่จะมีกล้ามเนื้ออยากที่มีหุ่นที่ firm กระชับหรือมีมีกล้ามเล็กๆเนี่ยนะตรงนี้เขาก็จะเน้นหา บี ซี เอ เอ หรือกลุ่มกรด amino acid เนี้ยมารับประทานเสริมค่ะในถั่วเหลืองและถั่วพีและธัญพืชต่างๆนะคะก็มี บี ซี เอ เอ เช่นกันค่ะโดยเฉพาะสารสกัดโปรตีนที่ isolate จากพืชเนี่ยก็จะมีปริมาณโปรตีนที่เข้มข้นนะคะมีตัวไหนบ้างอันดับแรกเลยนะคะใน Branch Chain Amino Acid หรือ บี ซี เอ เอ เนี่ยตัวแรกคือไอโซลิวซีนค่ะนะคะตัวลิวซีนแล้วก็ตัววาลีนสามตัวนี้นะคะมีทั้งในถั่วเหลืองแล้วก็ถั่วพีด้วยกันแล้วก็มีใน MX Protein เสริมเข้าไปเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะทั้งครบทั้งสามตัวดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าใครบอกว่าเอ๊ะเราจะได้รับกรด amino acid ครบหรือเปล่าครบถ้วนแน่นอนนะคะนอกจาก บี ซี เอ เอ หรือ Branch Chain Amino Acid แล้วเนี่ยกรดอะมิโนจำเป็นอีกหกตัวก็มีครบเช่นกันนะคะอย่างเช่นอะไรบ้าง เมทไทโอนีนค่ะเมทไทโอนีนในถั่วเหลืองกับถั่วพีอาจจะมีน้อยมีนะคะแต่มีน้อยนิดนึงแต่ว่าเนื่องจาก MX Protein ของเรามีสารสกัดจากข้าวและงาดำค่ะซึ่งข้าวและงาดำมีเมทไทโอนีนสูงนะคะก็จะช่วยเสริมกันไปแล้วก็จะทำให้เราได้รับกรดอะมิโนครบถ้วนในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะซึ่งเมทไทโอนีนนี้ก็จะช่วยเราเสริมสร้างส่วนที่สึกหรอนะคะแล้วก็จะทำให้เรียกว่ากระดูกและฟันเราก็แข็งแรงด้วยนะคะและที่สำคัญเลยนะคะก็จะมีฟีนิลอะลานีนค่ะนะคะช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะทริปโตแฟนนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของสารตั้งต้นของสารสื่อประสาทค่ะฮิสติดีนนะคะทำให้ภูมิต้านทานเราดีขึ้นด้วยนะคะตรงนี้ก็จะได้กรดอะมิโนเรียกว่าครบถ้วนทุกตัวแน่นอนนะคะถ้าเรารับประทานโปรตีนจากพืชที่หลากหลายค่ะ